กรมอนามัย มอบศูนย์อนามัยลงพื้นที่น้ำท่วม ให้ความรู้วิธีจัดการสุขาภิบาลให้สะอาดปลอดภัย กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มอบศูนย์อนามัยในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ และให้ความรู้แก่ประชาชน พร้อมแนะผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ ให้คุมเข้มจุดอพยพ หรือศูนย์พักพิง เพื่อป้องกันการเกิดโรคระบาด ที่เกิดจากอาหารและน้ำเป็นสื่อตามมานายแพทย์ดนัยทีวันดา รองอธิบดีกรมอนามัย กล่าวว่า ได้มอบหมายให้ศูนย์อนามัย ส่งเจ้าหน้าที่ไปให้ความรู้แก่ผู้ปฏิบัติงาน บริเวณจุดอพยพ หรือศูนย์พักพิง ให้เข้าใจวิธีการจัดการสุขาภิบาล ที่ดีเพื่อป้องกันโรคระบาด ดังนี้ หนึ่ง ที่นอนหรือที่พัก ควรมีลักษณะพื้นเรียบ การระบายอากาศที่ดี มีแสงสว่างเพียงพอ และกางมุ้งเพื่อป้องกันยุงสอง การทิ้งขยะต้องมีถังขยะใส่เศษอาหาร ทำด้วยวัสดุไม่รั่วซึม สาม สถานที่ปรุงอาหารหรือครัวควรระบายอากาศได้ดี แยกห่างจากที่นอนหรือที่พักเพื่อป้องกันกลิ่น แมลง และสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค สี่ สถานที่รับประทานอาหารควรอยู่ใกล้กับที่ปรุงอาหารเพื่อความสะดวกสะอาดและถูกสุขลักษณะ และ ห้า ห้องส้วม ห้องอาบน้ำ และห้องซักล้าง ควรอยู่ใกล้จุดจ่ายน้ำ สำหรับห้องส้วม ต้องมีผนังกั้นมิดชิด ต้องมีส้วมสำหรับขับถ่าย และมีระบบเก็บกักอุจจาระ ห้ามทิ้งลงสู่แหล่งน้ำ ธัญรัตน์ เชิญศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน